โควิด -19 ตอนนี้ทะลุ 90 ล้านคนเข้าไปแล้วตายเกือบ 2 ล้านนะฮะ ล้านเก้ากว่าๆนะครับเกือบ 2 ล้านคนนะฮะที่ผ่านมาองค์การอนามัยโลกประเมินว่าจะมีคนตายในรอบนี้ นะครับจากโควิด -19 เนี่ยจะมีคนตายมากกว่า 2 ล้านคน นะครับตัวเลขก็มีโอกาสนะครับถ้ามีการฉีดตรงนี้ต้องใช้เวลาตั้ง 2 ปีคนติดเชื้อโควิด -19 ก็มีโอกาสถึง 95 ล้านคนเลยทีเดียวในประเทศไทยน่าจับตามองฮะเรายังคงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่งโดยภาพรวมสถานการณ์ก็น่าจะโอเคแต่ปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นเกิดจากปัจจัยภายนอก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ ก็เป็นประเด็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะมาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะฮะแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์อันไหนสังเคราะห์ได้ก็จะมาสังเคราะห์นะครับให้หุ้นส่วนได้รับทราบกันนะมีการเผยแพร่คลิปแฉม็อบหนุนทรัมป์โดนหลอกเลยเข้าไป ไม่ถึงห้องประชุมสภา นะครับเจ้าที่รายหนึ่งได้ยกย่อง ต่อกรณีที่เขาเบี่ยงเบนความสนใจฝูงม็อบที่โกรธกริ้วให้ออกจากห้องประชุมวุฒิสภา ระหว่างการจู่โจมนะฮะช่วงนองเลือด นะครับอาคารรัฐสภาสหรัฐอเมริกาของบรรดาผู้สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ขัดขวาง สภาคองเกรสนะครับไม่ให้รับรองชัยชนะในศึกเลือกตั้งของประธานาธิบดีโจไบเดน นะตำรวจก็พบวิดีโอขณะกำลังลวงบรรดา ผู้ประท้วงให้ออกจากห้องประชุมเปิดทางให้เจ้าที่รักษาความปลอดภัยติดอาวุธดำเนินการ <coughs> คุ้มกัน นะครับห้องประชุมไว้ซึ่งเป็นแผนที่ เตรียมไว้ในสภาในขณะที่ม็อบที่หนุนทรัมป์ก็โดนสอบสวนเอาผิดในข้อหาก่อการร้ายเหตุบุกรัฐสภาผวาป่วนซ้ำพิธีสาบานตนของโจไบเดน นะครับเปิดการสอบสวนคดีก่อการร้ายภายในแล้วอย่างน้อย 25 คดี นะครับจากผลบรรดาผู้สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บุก จู่โจมนะครับแล้วนองเลือดเกิดขึ้นในรัฐสภาสหรัฐอเมริกาไรอันแมคคาชีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทบวงกองทัพบกแจ้งกับสมาชิกสภาคองเกรส นะครับสภาผู้แทนราษฎรของเดโมแครตรายหนึ่ง นะครับพร้อมแสดงความกังวลอาจจะเกิดความรุนแรงวุ่นวายซ้ำซ้อนนะครับในพิธีสาบานตนในการดำรงตำแหน่งของโจไบเดนนะซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ยืนยันจะไม่เข้าร่วมพิธีดังกล่าวแต่ไมค์เพนซ์ รองประธานาธิบดียืนยันจะเข้าร่วมในพิธีนี้ด้วย ในขณะที่อาร์โนลด์ สวาร์เซเนเกอร์นะครับซึ่งเป็น ผู้ว่าการรัฐนะเดิมเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าจวกทรัมป์นะฮะเป็นผู้นำที่ล้มเหลวด่าม็อบบุกสภาทำตัวเหมือนนาซี อาร์โนลด์ สวาร์เซเนเกอร์นักแสดงชื่อดังเจ้าของฉายาคนเหล็กและเป็นอดีตผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย นะครับออกมาประณามกรณีม็อบบุกรัฐสภาสหรัฐอเมริกาว่าเป็นการกระทำเยี่ยงนาซีเยอรมนีนะครับพร้อมอย่างวิจารณ์ทรัมป์ว่าเป็นผู้นำที่ล้มเหลวนะครับที่พยายามก่อรัฐประหาร นะครับ นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังได้แสดงความคิดเห็นผ่านคลิปวิดีโอ โดยได้เปรียบเทียบพฤติกรรมของผู้สนับสนุนทรัมป์ กับคืนกระจกแตก นะครับซึ่งหมายถึงเหตุการณ์สังหารหมู่ชาวยิวโดยชาวนาซีเยอรมนี เมื่อปีค.ศ. 1938 ซึ่ง การทุบทำลายห้างร้านของชาวยิวจนแตกกระจายนะครับเกลื่อนถนน พุทธที่แล้วคือกระจกที่แตกขึ้นบน แผ่นดินสหรัฐอเมริกา นะครับอาโนกล่าวด้วย น้ำเสียงเคร่งขรึม ภายในห้องทำงานซึ่งมีธงชาติสหรัฐอเมริกาและธงแคลิฟอร์เนียเป็นฉากหลังนะครับซึ่งก็โดนทรัมป์ก็โดน ก็เรียกว่า ประณาม นะครับหนักในขณะที่ทรัมป์ก็สะดุ้งเลยทีเดียว งานนี้ประธานสภากล้าวจะเดินหน้าถอดถอน ตำแหน่งประธานาธิบดีเส้นม็อบบุกสภาคองเกรสนะครับแนนซี่เพโลซีนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกา นะครับจะ เดินหน้าความพยายามถอดถอนนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับพ้นจากเก้าอี้ในวันท้ายๆก่อนการดำรงตำแหน่งหลังจากผู้สนับสนุน บุกโจมตีนองเลือดในรัฐสภานะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สภาสูงของสภาคองเกรสก็มีการ ลงมติยติหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรเรียกร้องให้มีการถอดถอนทรัมป์ฐานไม่เหมาะสมกับการดำรงตำแหน่ง ภายใต้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับ ที่ 25 แต่แม้เหลือเวลาน้อยแล้วมีความเป็นไปได้ที่พรรคเดโมแครตจะลงมติของสภาคองเกรสถอดถอนทรัมป์อีกครั้งการเคลื่อนไหวดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากรีพับลิกันบางส่วนอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าพวกเขา จะไม่สามารถหาเสียง2ใน3นะครับที่จำเป็นสำหรับการตัดสินว่ามีความผิดในวุฒิสภาที่มีทั้งหมด100เสียงจากการถอดถอนตำแหน่งทั้งที่โจไบเดน ดำรงผู้สืบทอดอำนาจของทรัมป์มีกำหนดเข้าพิธีสาบานตนในเร็ววันนี้แล้ว นะครับในขณะที่โจไบเดนประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐอเมริกาก็เข้าฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นโดสที่2นะครับของไฟเซอร์ โจไบเดนนะครับประธานาธิบดีคนต่อไปนะฮะต่อจากทรัมป์เข้าทำการฉีดวัคซีนนะครับ โดสที่2นะครับ3สัปดาห์หลังจากเขาฉีดวัคซีนโดสแรกที่ผลิตโดยไฟเซอร์และ BioNTech นะครับซึ่งถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์นะครับเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นประชาชนต่อวัคซีนโควิด -19 ไบเดนวัย 78 ปีนะครับบอกกับอเมริกันชนว่าไม่มีอะไรต้องกังวลตอนที่เขารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 โดสแรกของไฟเซอร์ที่โรงพยาบาลคริสเตียนในเมืองนวักนะครับรัฐเดลาแวร์นะครับตั้งแต่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมาก็ฉีดโดสที่ 2 กันแล้วนะในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เกาหลีเหนือยกสถานะคิมจองอึนนะครับขึ้นเป็นเลขาธิการใหญ่ของพรรคแรงงาน ที่ประชุมสมัชชาแรงงานเกาหลีเหนือมีมติ นะครับมอบตำแหน่งเลขาธิการของพรรคให้แก่ผู้นำคิมจองอึน นับเป็นความเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเชิดชูคิมเป็นผู้นำสูงสุดเทียบชั้นกับคิมจองอินอิลนะครับผู้บิดาแล้วก็นักวิเคราะห์เชื่อว่าการยกสถานะคิมในครั้งนี้เพื่อการกระชับอำนาจในช่วงเวลาเศรษฐกิจโสมแดงกำลังย่ำแย่จากการปิดพรมแดน เพื่อสกัดกั้นการระบาดของโควิด -19 นะซึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ เกาหลีเหนือก็ประกาศว่าสหรัฐอเมริกาเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของเกาหลีเหนือ นะครับเหตุการณ์สุดวิตถารเกิดขึ้นนะหนุ่มซิมบับเว นะครับพยายามมีเซ็กกับสาววัย 20 ปีในงานศพของเธอเอง นะครับ ชายซิมบับเวถูกตำรวจนะครับ จับกุมตัวนะครับหลังเมาแอคร่อมร่างไร้วิญญาณของหญิงสาววัย 20 ปี นะครับท่ามกลางงานศพอ้างรักมากอยากมีอะไรด้วยมานานแต่สาวดันตายไปก่อนไปเสียก่อนนะครับ เขาชื่อบิ๊กแมนนะครับซิ ปีเลียโนนะครับวัย 49 ปีถูกกล่าวหาว่าพยายามข่มขืนศพ นะครับแล้วก็ไม่แคร์สายตาญาติพี่น้องนะครับฝ่ายหญิงที่มาร่วมงานในเขต มูกูตาเมืองแอปเวิร์ดนะครับตำรวจเข้าไป จับกลุ่มในห้อง ที่มีศพของนางสาวมาซิดูตั้งอยู่กับ พร้อมกับเพื่อนอีกคนจากนั้นก็ยืนดื่มเบียร์แล้วก็สูบบุหรี่อยู่พักหนึ่งจากนั้นก็หันมาบอกกับ แม่และญาติของผู้หญิงอีกสองคนว่าท่านผู้ใหญ่ที่เคารพ พวกท่านก็รู้ดีว่าผมรักผู้หญิงคนนี้มากแต่เธอตายจากผมไปทั้งที่ผมไม่ได้นอนกับเธอเลยอย่างไรก็ตามมันยังไม่สายผมยังมีเซ็กกับเธอก่อนที่เธอถูกฝังได้ผมพร้อมแล้ว <laughs> ถูกจับเลย <laughs> เป็นเรื่องแปลกๆนะครับเกิดขึ้น พบอีกฮะ ไวรัสนะครับโควิด -19 ที่ปรากฏว่ามีการกลายพันธุ์ใหม่ญี่ปุ่นเจอในนักเดินทางจากบราซิล นะครับสายพันธุ์ใหม่ของไวรัสโควิด -19 ปรากฏว่าถูกเจอในนักเดินทาง 4 คนที่มาจากรัฐ อามาโซนัสนะครับของบราซิล <coughs> นะครับจากการเปิด แผนของกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นนะครับถือว่าเป็นการกลายพันธุ์ใหม่ล่าสุดที่มีการพบตอนนี้ก็ญี่ปุ่นก็มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับแล้วก็สำนักข่าว NHK รายงานว่าทั่วประเทศมีผู้ติดเชื้อ 289,000 คนเสียชีวิตไป 4,000 กับ 61 คนนะสำหรับญี่ปุ่น นะครับในอินเดียก็ดีเดย์แล้วนะครับจะมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับคนภายในประเทศเริ่มฉีดให้กับประชากร 1.3 พันล้านคน อินเดียเริ่มโครงการฉีดวัคซีนโควิด -19 1,300 ล้านคนนะครับโดยเริ่มกลุ่มแรกนะครับ ในวันเสาร์ในขณะที่หลายฝ่ายยังกังวลเรื่องของความปลอดภัย นะครับโครงการพื้นฐานด้านสาธารณสุขที่อาจจะไม่เอื้ออำนวยถึงความลังเลของประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีน อินเดียมีประชากรเนี่ยเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับกำหนดเป้าหมายฉีดวัคซีนให้แก่พลเมือง 300 ล้านคนซึ่งเทียบเท่ากับประชากรในสหรัฐอเมริกาทั้งหมดภายในเดือนกรกฎาคมนะครับ บุคลากรทางการแพทย์เจ้าที่ที่มีความเสี่ยงต่อโควิด -19 จำนวน 30 ล้านคนเป็นกลุ่มแรก ที่จะได้รับวัคซีนโควิด -19 นะครับ1ใน 2 ชนิดที่ได้รับการอนุมัติใช้งานนะครับฉุกเฉินแล้วตามด้วยพลเมืองอายุ 50 ปีหรือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงอีกราว 270 ล้านคนนะครับอินเดียอนุมัติวัคซีนของ บริษัทเอสตราเซเนกา นะครับแล้วก็ซึ่งสถาบันเซรุ่มของอินเดียนะครับแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาโค แวคนะครับบริษัทพารัต ไบโอเอ็นเทคนะวัคซีนทั้งสองตัวจะเก็บรักษาอยู่ในตู้เย็นนะตลอดเวลา เหตุการณ์เครื่องบินตกนะครับของอินโดนีเซียปรากฏว่านักดำน้ำอินโดนีเซียเนี่ยก็ไปพยายามเก็บกู้กล่องดำฮะศรีวิจายาแอร์นะฮะก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเป้าหมายนะครับรอยเตอร์รายงานว่า ต่อมาก็พบกล่องดำนะเป็นบรรดา นักประดาน้ำนะครับของกองทัพอินโดนีเซียเริ่มเข้าใกล้บริเวณนะครับกล่องดำนะครับที่ศรีวิจายาแอร์อยู่โดยสามารถเก็บกู้ได้ นะครับรวมไปถึงตั้งเป้าจะพบศพนะครับเสียชีวิตเพิ่มท่ามกลางความหวังที่เลือนลางสำหรับผู้รอดชีวิตแล้วก็มีภาพสุดท้าย แม่ลูกอ่อนนะก่อนขึ้นเครื่องบินอินโดนีเซียตกนะเจ้าที่พบพิกัดกล่องดำแล้วก็กำลังเข้าสู่กระบวนการกู้เป็นภาพสลด ที่แม่ลูก ชาวอินโดนีเซียนะครับก่อนที่เครื่องบินโดยสารศรีวิจายา นะครับขณะที่มีการกู้พบกล่องดำรู้พิกัดเรียบร้อยนะครับเว็บไซต์ Daily Mail นะครับรายงานภาพของนางรตีวันดาเนียที่ตั้งครรภ์ได้4เดือน ลูกสาววัย2ขวบและหลานวัย8ขวบซึ่งเป็นภาพที่เธอโพสต์ลงอินสตาแกรมเป็นภาพสุดท้าย พร้อมข้อความว่าลาก่อนตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้ากลับบ้าน นะครับ ก่อนเธอและเด็กๆจะเป็นหนึ่งในผู้โดยสารเครื่องบิน Boeing 737-500 สายการบินศรีวิจายาแอร์นะครับตกบริเวณขณะเดินทางขึ้นซูกาโนฮัตตาในกรุงจาการ์ตาในเกาะเบอร์เนียว นะครับในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา นายเออร์ฟานเซียนะครับริยันโต พี่ชายของนางรตีเปิดเผยว่าเขาเป็นคนขับรถไปส่งน้องสาวและก็หลานๆนะครับไปยังสนามบินเพื่อไปเยี่ยมญาติและท่องเที่ยวที่กรุงจาการ์ตาเมื่อ3สัปดาห์ก่อน โดยเครื่องบินทริปครอบครัวประกอบไปด้วยนางรตีลูกในท้องลูกสาวหลานชาย ลุงโชนี่ นะครับฮิชมาอิลแล้วก็ป้า มะวาตีนะครับเขา ทราบข่าวว่า เธอกับลูกๆจะต้องเดินทางกลับมาด้วยเที่ยวบินก่อนหน้านี้แต่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเธออยู่ในเที่ยวบินที่ประสบอุบัติเหตุนะครับก็เขาก็บอกเปิดเผยว่าตอนนี้ทำอะไรไม่มากนักเฝ้าแต่รอข่าว จากสายการบิน เช่นเดียวกับบรรดาญาติพี่น้องของคนอื่นๆนะครับโดยเจ้าที่ก็ทยอยเก็บ นะครับซากปรักหักพังที่เกิดขึ้น นะฮะสาเหตุการตกครั้งนี้ยังไม่แน่ชัดรายงานว่าเครื่องบินลำนี้เป็นบินล่าช้าไปประมาณ1ชั่วโมงก่อนขาดการติดต่อ พบว่า บินอยู่ในระดับสูง 8,839 เมตรนะครับขณะที่ข้อมูลในเว็บไซต์นะครับ flightday24.com พบว่าเครื่องบินน่าจะดิ่นลงจากระดับความสูง 3,000 เมตรในเวลาไม่ถึง 1 นาที นะครับด้านบรรชาวประมงก็เล่าว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นบนท้องฟ้าในช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่เครื่องบินตกขณะที่ทางการกำลังเร่งสอบสวนนะ พยานแวดล้อมและข้อมูลจากกล่องดำเป็นสำคัญโดยภาพรวมสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มที่จะวุ่นวายอีกครั้ง อันที่จริงแล้วโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาน่าจะควบคุมได้นะครับตั้งแต่แรกหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนแต่ปรากฏว่ามีการยื้อกันด้วยการเล่นการเมือง นะครับตอนนี้ก็ถึงแม้ทยอยฉีดแล้วก็ฉีดเฉพาะผู้นำประเทศก่อนนะครับการชุมนุมประท้วงในสหรัฐอเมริกาถึงแม้จะเบาบางลงแต่ก็มีโทษอย่างหนักแต่ที่น่าสังเกตคือองค์กร สิทธิมนุษยชนต่างๆที่ได้รับเงินจากสภาคองเกรสไม่ทำการโจมตีเล่นงานออกแถลงการประณามการกระทำของทางเจ้าที่หรือม็อบเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น Human Rights Watch ไม่ว่าจะเป็น Endless และไปองค์การอื่นแต่เป็นองค์การสหประชาชาติ ที่ออกประณามการกระทำนะแล้วก็บอกว่าเป็นความล้มเหลวของเดโมคราซีหรือประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกาและเป็นต้นแบบของโลก นะครับ ขณะเดียวกันโควิด -19 ตอนนี้ทะลุ 90 ล้านคนเข้าไปแล้วตายเกือบ 2 ล้านนะฮะ ล้านเก้ากว่าๆนะครับเกือบ 2 ล้านคนนะฮะที่ผ่านมาองค์การอนามัยโลกประเมินว่าจะมีคนตายในรอบนี้ นะครับจากโควิด -19 เนี่ยจะมีคนตายมากกว่า 2 ล้านคน นะครับตัวเลขก็มีโอกาสนะครับถ้ามีการฉีดตรงนี้ต้องใช้เวลาตั้ง 2 ปีคนติดเชื้อโควิด -19 ก็มีโอกาสถึง 95 ล้านคนเลยทีเดียวในประเทศไทยน่าจับตามองฮะเรายังคงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่งโดยภาพรวมสถานการณ์ก็น่าจะโอเคแต่ปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นเกิดจากปัจจัยภายนอกนะครับคือนำโรคจากภายนอกเข้ามาติดสู่ภายในประเทศ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศฮะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่าร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบอก ชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสน์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่น คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสน์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย